สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถือศิลป์ฟังเพลงครับผมทัดครับ
น้ำไหลค่ะ
ครับผมถือศิลป์ฟังเพลงก็เป็นพอดแคสต์ที่จะเกี่ยวกับศิลปะผ่านธีมที่ต่างกันในแต่ละ EP เนาะแล้วก็พร้อมคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ
ก็สำหรับใน EP นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงศิลปะแล้วก็การถูกปล้น การปล้น การโจรกรรม ก็คือเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะมีทั้งตัวงานศิลปะ แล้วก็ตัวเพลงที่แบบมีเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของเพลงเองหรือว่า story background เบื้องหลังที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะน่าสนใจดี ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง topic ที่หาเรื่องมาเล่าได้แบบสนุก ซึ่งก็สำหรับใครที่แบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูจนถึงจบ EP นะคะ ก็ใครที่ชอบพอดแคสต์อันนี้ก็สามารถไปดูได้ทั้งแบบใน Spotify ใน YouTube แล้วก็มีโซเชียลมีเดียอื่นๆที่สามารถติดตามพวกเราได้ แล้วก็ฝากแบบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ subscribe ถือศิลป์ฟังเพลง แล้วก็ Too Much Passion ไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้ำใสจะมาเล่าถึงศิลปะกับการถูกปล้น แต่ว่า คือยอมรับสารภาพว่าแบบตอนแรกอะคิดว่ามันต้องเยอะมากแน่ๆเลย แบบศิลปะที่ว่ามันถูกปล้น คือตอนแรกก็มีแนวคิดว่าเราจะต้องไปหาเรื่องแบบที่มันเคยถูกขโมยอะไปแบบจากมิวเซียมอะไรพวกเนี้ย คือเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นพล็อตที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบ แล้วก็อยากรู้เองด้วย แต่ว่าพอไปหา มันก็เป็นอันที่แบบหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วอะ เช่นแบบโมนาลิซา อะไร feel นี้ ก็เลยรู้สึกว่า มันจะแบบว่า cliché เกินไป คนมันจะ แล้ววันนี้เราเล่าก่อน คนมันจะข้ามตั้งแต่ตอนเราเล่า เพราะว่าเคยฟังแล้วอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าในมุมที่แบบตีความการถูกปล้นใน meaning ใหม่นิดนึงผ่านงานศิลปะนะคะ ศิลปะในวันนี้ที่ใส่จะมาเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 19 ค่ะ ท่ามกลาง สงครามเลย มีงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ยถือกำเนิดขึ้น เพื่อไม่ใช่แค่การแบบเป็นหมุดหมายที่บันทึกเหตุการณ์ แต่ว่ามันเพื่อ shout out เปล่งเสียงร้องความทุกข์ หรือว่าเล่าภาพณตอนนั้นเนี่ยที่โลกที่เขารู้สึกว่าโลกมันไม่ควรลืมเหตุการณ์นี้เลย เพราะว่ามัน trauma มาก มันแย่มาก มันไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำ เขาไม่ได้มาแบบพูดถึงวีรบุรุษที่แบบช่วยกู้สงครามในครั้งนี้ แต่ว่าเขาฉายให้เห็นภาพจริงๆเลยว่าเลือดอ่ะมันมีความตื่นตระหนก หรือว่าแม้แต่ situation หรือว่า excuse ที่เขาเอามาวาดเนี่ยมันคือการที่เห็นไปถึงแววตาของคนที่อยู่ในรูปที่แบบตาย หรือว่าการที่แบบเผชิญกับความกลัวมากๆ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วที่พูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่ภาพที่แบบทั่วไปที่ว่าชนะสงครามแล้วมันคือภาพของชัยชนะ แต่ว่ามันคือภาพที่แบบเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับการมีสงคราม การที่แบบรัฐมันใช้สงครามเนี่ยใช้อำนาจในนามของความชอบธรรม แล้วใครกันแน่ที่แบบจะต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อกับสิ่งสิ่งนี้ งานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ที่มันโหดร้ายมากๆอย่างที่ใส่บอกนะคะ ก็คือ background มันคือตอนที่สเปนเนี่ยถูกฝรั่งเศสภายใต้การนำของนโปเลียนเนี่ยเข้ายึดครองอย่างเป็นทางการในปี 1808 เนาะผ่านการบีบบังคับให้กษัตริย์สเปนแล้วก็มงกุฎราชกุมารสละบัลลังก์ ก่อนที่สถาปนาโจเซฟอีกคนนึงที่เป็นพี่ชายของตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสเปนเนาะคือจริงๆน้ำใสไม่ได้เซียนเรื่องประวัติศาสตร์ในยุคนี้มากแต่ว่าจะพยายามเล่าให้เข้าใจที่สุดมันคือจุดแรกที่พอเขาต้องบังคับให้โดนสละบัลลังก์แล้วก็มีพี่ชายของนโปเลียนเนี่ยขึ้นไปปกครองแทนอ่ะมันคือจุดแรกที่ชาวสเปนอ่ะ ส่วนมากมองว่ามันคือการปล้นครั้งที่หนึ่งก็คือการปล้นชาติเหมือนสิ่งเนี้ยมันคือทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกปล้นชาติไปเนาะเพราะว่ามันคือการที่เขาบังคับให้สละบัลลังก์มันไม่ใช่การที่แบบมันยินยอมหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันตกลงพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายมีแบบ consent ทั้งสองฝ่ายเนาะโดยอำนาจจากต่างแดนเนาะก็คือเป็นการถูกปล้นชาติจากอำนาจของต่างแดนแล้วก็ได้จุดชนวนให้ประชาชนในกรุงมาดริดเนี่ยลุกฮือขึ้นในช่วงวันที่2พฤษภาคมเพื่อขัดขืนผู้ลุกรานที่แบบเหมือนลุกรานเข้ามาในสเปน เหตุการณ์จลาจลมันก็เกิดขึ้นแน่นอนทั้งผู้คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนแบบลุกฮือมาพร้อมๆกันไปหมดเลยแล้วก็พอมันเกิดการแบบจลาจลการปะทะกันอ่ะมันก็คือการแบบชำระบัญชีแหละเพราะในวันถัดมาเนี่ยมันก็คือการชำระบัญชีที่แบบเลือดเย็นมากๆในรุ่งเช้าของวันที่3พฤษภาคมเนาะเมื่อทหารฝรั่งเศสเนี่ยจับกุมชาวเมืองจำนวนมากมาเรียงแถวประหารชีวิตโดยที่ไม่มีการไต่สวนไม่มีการมองถึงข้อเท็จจริงว่าคนนี้ได้มาทำเราหรือเปล่าหรือว่ามันคือการอะไรแต่มันคือการใช้อำนาจและกำลังที่มีทั้งหมดล้วนๆเลยในการที่เอามาเรียงกันแล้วก็ประหารชีวิตไปเลยโดยที่แบบชีวิตคนมันแทบจะเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าเลยถ้าเกิดเรามองจาก situation นั้นเนาะมีเพียงแค่คำสั่งว่าเราต้องฆ่าคนเนี้ยเพราะว่า ประชาชนของเมืองเนี้ยคือศัตรูทั้งหมดมองรวมๆไปเลยที่เราจะต้องกำจัดเนาะความโกรธแค้นของผู้ถืออำนาจจึงแบบเหมือนระเบิดออกมาในรูปแบบของการปล้นครั้งที่2ก็คือการปล้นชีวิตหมู่ชนที่แบบไร้ทางสู้ ที่มันเกิดการจลาจลขึ้นแล้วก็ในวันถัดมามันก็คือการเกิดการชำระบัญชีเนาะนำมาสู่การปล้นครั้งที่2ก็คือปล้นชีวิตของคนในเมืองเมืองนั้นณตอนนั้นเนาะ เหตุการณ์ที่โหดร้ายเนี่ยกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ศิลปินคนนี้เนี่ยชาวสเปนคนนี้เนี่ยเขาลุกขึ้นมาทำงานศิลปะชิ้นนี้แต่ว่าต้องเล่า background ก่อนว่าชาวศิลปะคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นจิตรกรประจำพระราชสำนักมาก่อนแสดงว่าอะไรที่เขาจะทำออกมา create งานออกมามันก็คือจะต้องมีความ ผ่านแบบ official อะไรประมาณนี้เนาะในยุคนั้นมันยากมากๆที่ตอนแรกอ่ะเขาวาดรูปที่มันค่อนข้างไปแนวแบบราชสำนักโปเจ้าโปแบบว่าเบื้องบนสูงๆเนาะแต่ว่าการที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยในการปล้นทั้งสองครั้งก็คือครั้งแรกคือการปล้นชาติแล้วก็สองก็คือการปล้นชีวิตของหมู่ชนที่ไร้ทางสู้เนี่ยมันทำให้เขาแบบแทบจะฟลิปเลยพลิกเลยมากลายเป็นเล่าข้อเท็จจริงโดยที่แบบไม่ปรุงแต่งอะไรเข้าไปได้เลยเนาะก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นผู้บันทึกโศกนาฏกรรมของสงครามแล้วก็ความยุติธรรมอย่างเปิดเผยก็คือรูปที่เรามาเล่ากันในวันนี้เนี่ยศิลปินผู้สร้างงานชิ้นนี้เนี่ยเคยอยู่ใกล้อำนาจที่สุดเท่าที่ศิลปินคนหนึ่งเนี่ยจะเข้าใกล้ได้เลยก็คือเขาเป็นจิตรกรประจำพระราชสำนักสเปนในช่วงปลายทศวรรษที่18เนาะรับใช้พระเจ้าชาร์ลที่4แล้วก็เหล่าขุนนางหลายๆคนในแบบณตอนนั้น ภาพที่ดูเหมือนจะยกย่องสถานะของชนชั้นสูงที่เขาวาดออกมาก็คือแบบมันก็มีหลายอันตามคำสั่งที่เขาต้องวาดออกไปเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะพอคนมันมาเห็นงานนี้ที่เขาเหมือนฟลิปมาเล่าความจริงแล้วอ่ะคนก็ย้อนกลับไปว่าเฮ้ยจริงๆภาพที่ผ่านมามันเหมือนมีความมีนัยยะบางอย่างก็คือมีการจัดวางที่แข็งทื่อมีการจัดวางที่มันดูขบถเล็กๆเนาะไม่ได้เปล่งแบบไม่ได้ทำให้มันเหมือนเป็นตามนอมในการวาดกษัตริย์ว่ามันต้องแบบมีรังสีออกมาแต่ว่าอันนี้คือแอบวาดให้แบบมันดูมีความแบบขัดแย้งกันแล้วก็ มันทำให้แบบว่ากษัตริย์เนี่ยไม่ได้สง่างามอย่างที่ควรจะเป็นมันก็เลยเหมือนเป็นแบบสัญญาณแรกว่าแบบศิลปินคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเอ็นเอียงไปทางแบบพระราชสำนักขนาดนั้นมันก็เลยแบบว่าเหมือนคนกลับมาดูแล้วก็ความจริงแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางนี้ตั้งแต่แรก แล้วพอยิ่งเขามาเห็นงานนี้เนี่ยคนก็เลยแบบอ๋อจริงๆแล้วอ่ะคือเขาก็อยากจะเหมือนช่วยเหลือแบบไม่ได้อยากจะไปโปรฝั่งรัฐบาลหรือว่าฝั่งแบบกษัตริย์อย่างเดียวเนาะซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้อย่างโดยตรงก็คือคนที่โดนเหล่านี้แน่นอนว่ามันไม่ใช่แบบคนที่อยู่ในพระราชวังหรือว่าคนที่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วคนที่ต้องมาแบบว่าตายจากการโดนฆ่าการโดนชำระบัญชีต่างๆเนี่ยมันก็คือชาวบ้านทั่วไปเนาะแต่ว่าจุดที่เหตุการณ์ที่ทำให้เขามาทำเนี่ยก็คือเขาเนี่ยอยู่ใกล้พอที่จะได้ยินเสียงกรีดร้องของคนแล้วก็ใกล้พอที่จะเห็นซากศพของทุกคนที่แบบตายเนี่ยนอนเรียงรายอยู่ตามถนน วันแล้ววันเล่าเนาะเพราะว่ามันไม่ได้จบในวันเดียวความเจ็บนั้นเนี่ยสะสมอยู่ในใจของเขาไม่ใช่แค่ความเจ็บของชาติที่ถูกรุกรานแต่ว่าคือของมนุษยชาติที่แบบถูกลดทอนเหลือเพียงแค่อะไรก็ไม่รู้ที่มาฆ่ากันเพื่อให้ใครก็ไม่รู้ชนะหรือว่าใครก็ไม่รู้แบบ รู้สึกแบบดีใจจากสิ่งนี้เนาะประสบการณ์ของสงครามเนี่ยแล้วก็การล่มสลายของอุดมการณ์ที่เขาเคยเชื่อในการทำงานในพระราชสำนักเนี่ยมันก่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าที่เขามีแบบฝีมือในการวาดรูปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะเขาควรมาใช้ในทางที่มันโชว์ภาพจริงๆไปเลยดีกว่าก็คือเขาเลือกที่จะวาดรูปนี้ขึ้นมาอย่างในตัวผลงานอ่ะก็คือผู้ชมเนี่ยจะพบกับ ฉากที่แบบโอเคโทนมันมืดมากโทนมันน่ากลัวมากเนาะแล้วก็มีแสงไฟจากโคมไฟแค่ดวงเดียว ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงที่แบบมันมีทหารแล้วก็มีคนถือปืนสาดส่องมาที่แบบกลุ่มชาวเมืองที่แบบตายศพที่โดนทับทับทับไว้ด้วยกันเนาะชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงกลางในท่ากางแขน ราวกับจะยอมรับชะตากรรมแบบกูตายก็ได้หรืออาจจะเป็นสัญญาณของการเสียสละแบบ พระคริสต์ในแบบศาสนาคริสต์ที่เขาอยู่แบบบนไม้กางเขนเนาะเสื้อขาวของเขาที่เปื้อนเลือดแล้วก็ยังเปล่งประกายราวกับเป็นจุดที่ภาพเนี่ยต้องการจะให้มองที่สุดแล้วก็ทหารที่ยืนลั่นไกอยู่ฝั่งตรงข้ามแบบไร้ใบหน้าไม่มีใครมองเห็นหน้าเขาทุกอย่างทำให้เป็นระบบสื่อว่าการฆ่าเนี่ยได้กลายเป็นแค่หน้าที่ไม่ใช่อารมณ์อีกต่อไป ก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันคือการฆ่าโดยที่แบบไม่ได้ไต่สวนอะไรเลย มันแบบโอเคฉันต้องฆ่าก็คือฆ่าให้หมดทุกคนคือศัตรูฆ่าให้หมด ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่ภาพที่มันคือการโชว์การประหารเฉยๆหรือว่าสงครามเฉยๆแต่ว่าอย่างที่บอกมา มันคือการปล้นถึง2ครั้งหนึ่งก็คือการที่ชาวเมืองสเปนเนี่ยรู้สึกว่าถูกปล้นชาติ แล้วก็2คือการถูกปล้นชีวิตอย่างแท้จริงในรูปนี้ อย่างที่บอกมันไม่ใช่การปล้นทรัพย์ปล้นเสรีภาพอะไรที่ มันไม่มีอะไรแรงไปกว่าการปล้นชีวิตของเขามาแล้ว แต่คำถามคือมันจะฆ่าใครบ้างได้บ้างในนามของแบบระเบียบสังคมในนามของแบบเพื่อความสงบมันจะต้องตายไปแบบอีกกี่ชีวิตต้องมีอีกกี่ชีวิตที่แบบจะต้องถูกปล้นจากเหตุการณ์แบบนี้เนาะคนที่อยู่เบื้องหลังผลงานชิ้นนี้นะคะก็คือ ฟรานซิสโก กอยาอย่างที่บอกเป็นศิลปินชาวสเปนที่แบบเคยอยู่ในราชสำนักเนาะแล้วก็ที่เขากลับมาเลือกที่จะพูดแทนประชาชนก็คือเหมือนพอเขาวาดให้พระราชสำนักมันก็คือการ เหมือนเขาถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็คือเหมือนไอ้เหมือนศิลปินคนนี้เนี่ยทำ TikTok ให้กับพระราชสำนักแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็แบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประชาชน แล้วก็ผลงานนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Third of May 1808 นะคะ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันยังคงเป็น หนึ่งในเสียงของศิลปะที่สื่อถึง การใช้ความรุนแรงโดยรัฐ แล้วก็เป็นคำฟ้องที่แบบมันไม่มีวันจะเก่าได้เลย เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่มันยังจะต้องควรมีต่อไปเพื่อให้คนมันเห็นว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วเราก็ไม่ need ที่มันจะต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยอีกแล้ว น่าจะเกี่ยวกับการปล้นได้ใน meaning นี้
คืองานเนี้ยจริงๆเพิ่งสอนไปเองเพิ่งสอนไปวันนี้เลยพูดวันนี้พูดถึง Impressionist ใช่วันนี้พูดถึง Impressionist แล้วก็พูดถึงเรื่องแบบว่าแนวคิดเรื่องแบบทำไมมันต้องใช้ความ realism คือมันมี realism มันคือสัจจะความจริงนะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่าแต่ความสวยความงามอ่ะคือในยุคก่อนๆมันจะต้องพยายามเล่าแต่ความสวยความงามนะอย่างเช่นแบบนีโอคลาสสิกบาโรกร็อกโคโค่อะไรเงี้ยมันจะพยายามเล่าแต่แบบความงามที่อยู่ในพระราชวังกษัตริย์ใช้ชีวิตหรูหรายังไงคนรวยใช้ชีวิตหรูหรายังไง แต่นาซองก็เป็นสิ่งเดียวกันก็คือแบบเล่าเรื่องพระเจ้าเล่าเรื่องเทพปกรณัมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วงจุดแรกๆเนาะที่คนมันเริ่ม เล่าเรื่องชีวิตประจำวันหรือเล่าเรื่องความทราเจดีอะโศกนาฏกรรมของชีวิตคนจริงๆอะไรเงี้ยมันถูกมองเห็นมากขึ้นถูกพูดถึงมากขึ้นอะไรเงี้ยสิ่งนี้เรารู้สึกว่าความน่าทุเรศเรื่องสงครามหรือเรื่องการแข่งแย่งกันหรือการใช้ความรุนแรงเพื่อจะรักษาอำนาจรัฐอะ ส่วนใหญ่อะคนที่สั่งอะไม่ใช่คนที่ทำ เหมือนแบบนี้เลยเหมือนกรณีของแบบ ตัวฮิตเลอร์เองหรือกรณีของแบบตัวหลายๆคนปูตินอย่างเงี้ย แน่จริงปูตินก็ลงไปรบในแถวหน้าเลยดิคนอื่นเขาไม่ได้อยากรบด้วยอ่ะแต่ว่าพอถูกอำนาจที่สั่งให้ต้องรบด้วยอ่ะก็ต้องไปรบอะไรเงี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ย เออในเมื่อแบบมันมีแค่คนไม่กี่คนที่จะต้องการห่วงอำนาจต้องการพื้นที่ต้องการทรัพยากรแต่มันสร้าง สงครามมันสร้างความรุนแรงกับมวลมนุษยชาติอ่ะมันเป็นสิ่งที่ เป็นโจทย์ที่คนรุ่นใหม่อะต้องพยายามสู้กับคนในอดีตที่ถนัดในการใช้กำลังเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา
อืม
นั่นแหละ
ก็เป็นการปล้นในเวแบบเออเศร้าๆนิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเช่นกันที่เราจะเอามาพูดคุยก็ประมาณนี้ก็พักเบรกก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเบรกของครูทัศน์มาเล่าเรื่องปล้นเหมือนกัน
เรื่องที่เล่ารอบเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่หน่อยเนาะไม่ย้อนอดีตเท่าไหร่เอามาอ่ะปี2002ถือว่าใหม่ไหมถือว่า2002ถือว่าใหม่ไหมก็
เก่า
ไม่เกินเก่าแล้ว สำหรับครูถือว่าไม่เก่า2002ก็คือ
ครูฟังนะอะไรก่อนหนูเกิดคือเก่าหมด
โอเคมันเป็นเรื่องเมื่อปีประมาณ2002เนาะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากแบบเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะที่อยู่ที่มัธยมโรงเรียนหนึ่งที่รัฐเชสเชอร์ของอังกฤษเนาะโดยแบบเป็นกลุ่มเด็ก4คนที่มารวมตัวกันพูดคุยกันว่าจะแบบเฮ้ยอยากเล่นดนตรีด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นไอเดียเริ่มต้นก็เลยเริ่มเล่นดนตรีแบบพวกแนวพัง emo ในปาร์ตี้ต่างๆนะเป็นชีวิตวัยรุ่นที่จะแบบรวมตัวกันอยากทำเป็น rock star อะไรเงี้ยไปเล่นงานบ้านเพื่อนบ้างไปเล่นงานโรงเรียนบ้าง แล้วก็พยายามทำดนตรีกันเรื่อยๆตั้งแต่ในช่วงมัธยมเนาะจนพัฒนาไปเรื่อยๆจนเริ่มเขียนเพลงเองเริ่มแต่งเพลงเองแล้วก็เริ่มออกเพลง มาแสดงดนตรีแถวๆละแวกแถวๆบ้านของเขาพวกเขาก็แบบตั้งชื่อวงมาหลายชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีชื่อไหนที่เป็นชื่อหลักก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีความชัดเจนทั้งตัวชื่อวงหรือแนวเพลงนั้นซึ่งระหว่างนั้นที่เขาทำเพลงเนี่ยเขาก็ด้วยความที่ชื่อวงมันไม่ชัดและก็แนวเพลงมันไม่ชัดอ่ะก็ไปเสนอค่ายใหญ่ๆต่างๆเนี่ยค่ายใหญ่ๆต่างๆก็แบบปฏิเสธว่าแบบเฮ้ยมันสไตล์ของคุณอ่ะมันไม่เหมาะพออะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าคุณจะเป็นแนวไหนรู้สึกว่าพวกคุณยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยพวกคุณไม่ควรจะยังอยู่ในค่ายใหญ่ๆต่างๆเนาะพวกเขาก็แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคที่จะแบบว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาก็เลยหาวิธีหลายๆวิธีเพื่อจะทำให้แบบวงเขาอะมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือเติบโตไปได้จากจุดเล็กๆเนาะจนไปพบกับเจมี่ออบรอนที่เป็นผู้จัดการที่เห็นศักยภาพของวงนี้อะไรเงี้ยเมื่อแบบเจมี่เนี่ยเขามาดูโชว์ครั้งแรกซึ่งวงเนี่ยเล่นแค่ในโรงรถเล็กๆผ่านเมื่อก่อนมันจะมีเขาเรียกว่า MySpace ยุคนี้ไม่น่าจะรู้จักแหละมันคือแบบเหมือนเป็นบล็อกใน Face คล้ายๆ Facebook แต่เป็น MySpace ที่แบบว่าชวนคนมางานด้วยกับเราได้มาเช็คอินมาเป็นอีเวนต์อ่ะ Facebook มันจะมีการที่ทำแบบแชร์อีเวนต์ได้อะไรเงี้ย MySpace ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันแล้วเจมี่ก็มาดูใช่มาดูวงนี้แล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าวงเนี้ยมีแวว แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้วงเนี้ยพัฒนาไปต่อได้ไอตัวเจมี่เองก็เลยตั้งค่ายขึ้นมาเป็นแบบเป็นค่ายของนักศิลปินอิสระแล้วก็พยายามระดมทุนพยายามหาเงินมาให้กับวงเพื่อให้วงอ่ะสามารถออก EP ได้ซึ่งวงก็ทำ EP ออกมาจำนวน4ชุดเนาะใน4ชุดนั้นน่ะทั้งวงเองก็เก็บเงินเขาก็หาเงินมาทั้งหมดเพื่อตั้งใจทำ EP ในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยจำนวนเพลงก็ไม่เยอะมากเหมือนรวมๆแล้วไม่เกิน 7-8 เพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ในวงทุกคนเนี่ยก็ได้ทำงานพิเศษทุกคนเลยเพื่อจะเอาเงินมาทำ EP ตั้งใจซ้อมเดินสายเล่นโชว์ทุกคนเป็นทุกๆหน้าที่ทุกคนต้องแบ่งหน้าที่ในการช่วยกันทั้งทำเพลงทั้งเป็นการจัดการวง มีครั้งหนึ่งที่เขาได้เดินทางไปเล่นที่สหรัฐเนาะที่อเมริกาแต่ว่าถึงเดินทางไปนั้นน่ะ ก็ไม่มีสปอนเซอร์ต้องจ่ายค่าเดินทางเองทั้งหมดแล้วก็ตอนที่ไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เงินด้วย ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินหนักเข้าไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เป็นช่วงที่นักร้องของเขาแบบมีปัญหา มากๆก็ทั้งกังวลในตัวเองรู้สึกว่าวงจะไม่น่าจะไปได้หรือเปล่านักร้องก็เลยแบบเริ่มติดยาเสพติดอย่างหนักเนาะแต่ว่าแบบวิกฤตนั้นน่ะทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยสมาชิกของวงและทีมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ที่ทำงานกันด้วยกันมาตั้งแต่ในโรงเรียนทุกคนก็ยังยืนเคียงข้างกันเหมือนครอบครัวไม่มีใครที่จะแยกออกจากกันเลยแม้ว่าจะเหนื่อยล้าแค่ไหนอ่ะก็ยังรู้สึกว่ามันมีความหวังอยู่มันมีการที่จะแบบถูกเยียวยาด้วยมิตรภาพต่างๆได้เนาะในไอเดียหลักๆของวงจนเมื่อวงเนี่ยสามารถจัดงานใหญ่ขึ้นมาได้งานหนึ่งเนาะซึ่งมีงานเป็นงาน press coverage กับ BBC Radio อะไรเงี้ยซึ่ง BBC Radio เนี่ยเหมือนแบบให้งบในการมาช่วยทำคอนเสิร์ตที่เป็นการเปิดเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ของวงครั้งแรกอะไรเงี้ยในคลับนั้น ก็ทำให้คนเริ่มรู้จักวงมากขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นไปด้วยการได้ไปเป็นวงดนตรีที่เปิดในคอนเสิร์ตต่างๆเนาะอย่างศิลปินดังอย่างเช่น Muse หรือเล่นเปิดให้กับ Rolling Stone แล้วก็ได้พัฒนาไปถึงเล่นเทศกาลดนตรีระดับชาติอย่าง Reading and Leeds ก่อนที่จะได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกออกมาในปี 2013 ซึ่ง 2013 เนี่ยเป็นการปล่อยอัลบั้มชุดเต็มชุดแรกนักวิจารณ์หลายๆคนเนี่ยชอบมากทุกคนแบบโอ้โหรู้สึกว่ามันเป็น เสียงของคนรุ่นใหม่จริงๆแล้วก็ต่างเป็นเสียงตอบรับที่ดีมากๆกับแฟนเพลงแนวอินดี้แล้วป๊อปอะไรเงี้ยในยุคนั้นจนมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเพลงเนี้ยในอัลบั้มนั้นซึ่งเพลงเนี้ยมันถูกเลื่อนมาปล่อยเป็น MV อ่ะในปี 2014 ซึ่งเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอัลบั้มแรกแต่ว่าไม่เคยมี MV มาก่อนจนครบมา1ปีเนาะแล้วก็ทำ MV มาซึ่งเพลงอ่ะเป็นการเล่าเรื่องราวของคู่รักที่มีความสัมพันธ์แบบเสพติดแล้วก็เหมือนกำลังจะปล้นความสุขของกันและกันอย่างไม่หยุดยั้งเนาะเหมือนเป็นความ toxic relationship อย่างหนึ่งซึ่งแรงบันดาลใจของเพลงเนี่ยได้มาจากหนังเรื่อง True Romance ในปี 1993 ตัวนักร้องเองอ่ะที่เป็นคนแต่งเพลงเนี่ยบอกว่าเขาเคยดูหนังเรื่อง True Romance มาแล้วเขาชอบมากเพราะว่าเรื่อง True Romance มันเกี่ยวกับชายหนึ่งคนที่ตกหลุมรักโสเภณีจนอยากแต่งงานกับเธอเลยตัดสินใจไปคุยกับแมงดาเนาะแมงดาก็คือคนที่เป็นผู้ชายที่ดูแล โสเภณีไปคุยกับแมงดาว่าจะแบบว่าจะไถ่ชีวิตเธอออกมาได้ยังไงจะให้เธอออกมาเป็นชีวิตคนปกติได้ยังไงอะไรเงี้ยแมงดาเขาก็ไม่ยอมให้ออกมาหรอกแล้วก็เลยจับพลัดจับผลูเผลอฆ่าแมงดาไปไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหยิบกระเป๋าของแมงดาเนี่ยออกมาด้วย แล้วก็วิ่งหนีพาผู้หญิงโสเภณีหนีไปด้วย แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าในกระเป๋าอ่ะมียาเสพติดอยู่ ก็เลยเอายาไปขายเพื่อจะเอาเงินทั้งหมดน่ะ ไปมีความสุขซึ่งกันและกันระหว่างเขากับโสเภณีซึ่งในเรื่องในหนัง True Romance อะมันก็เป็นไอเดียประมาณนี้แหละเรื่องพูดถึงเรื่องการปล้นสู้กับมาเฟียแล้วก็พูดถึงเรื่องความโรแมนติกความรักของทั้งสองอะบนสถานการณ์ที่มันแบบรุนแรงสถานการณ์ที่มันแย่ต่างๆซึ่งมันก็มีความ toxic ซึ่งกันและกันแต่มันก็เป็นความรักที่แบบหวานชื่นเหลือเกินในความ toxic นั้นอะไรเงี้ยอืม ก็เป็นไอเดียแรงบันดาลใจของเพลงแล้วก็ตัว MV นี้ ซึ่ง MV เนี่ยฉากสำคัญคือการปล้นร้านสะดวกซื้อเนาะเชื้อเพลิงที่เข้มข้นด้วยแอลกอฮอล์ยาเสพติดอย่างเงี้ยยิงปืนความรักต่างๆที่อยู่ใน MV ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆแล้วก็พอหลังปล่อย MV ปุ๊บ ก็มีกระแสมหาศาลมากๆเลยทั้งการวิจารณ์ชมถึงอารมณ์ที่มันเข้มข้นของ MV กระแสตอบรับของแฟนเพลงที่แบบรู้สึกว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันดีมากๆมันมีท่อนขึ้นที่จำได้แบบจับใจเลยแล้วก็มีอารมณ์ดนตรีที่แบบทุกคนมีอารมณ์ร่วมได้อย่างมากๆเนาะ แล้วก็มีแฟนเพลงในบน Reddit ก็พูดถึงว่าเพลงนี้มันเป็นทั้งโรแมนติกและทำลายล้างในเวลาเดียวกันมันเป็นความแบบ contrast ระหว่างสองอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ถึงแม้กระแสตอบรับดีแค่ไหนก็ตามอ่ะเพลงเนี้ยกลับเข้าอันดับชาร์ตอ่ะที่179ใน UK Singles ด้วยซ้ำเพลงเนี้ยก็เป็นเพลงที่แบบมีเนื้อหาในการปล้นความสุขของกันและกันเนาะจากความสัมพันธ์ toxic เพลงนี้ก็คือเพลง Robber ของวง The 1975 เพลง Taste ดีของคนไทยหลายๆคนที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง
เพลง Taste ดี
ก็
คือแบบว่าในที่สุดก็ได้ฟังคุณทัศน์เล่าเรื่อง19สักที จากที่แบบรอคอยมานาน คือแมตตี้ก็คือนักร้องนำของ19เขาเป็นคนที่สามารถเล่า relationship ที่มันแย่ผ่านเพลงได้ดี อย่างแบบ Be My Mistake หรือว่าแบบ อะไรที่มันเป็นแบบโหมึงต้องเป็นคนที่แย่มากๆอะไรเงี้ย แต่คือแบบเขาแบบเล่าเรื่องเหล่านี้ผ่านเพลงได้ดีมากๆ แล้วก็19ก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าแบบอย่างที่คุณเล่าเลยคือมันเป็น relationship ที่แบบก็อาจจะไม่ใช่ relationship ที่หลายๆคนอยากจะมี อ่ะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้อยากมี relationship แบบนี้แต่ว่าจะเรียกว่าไงอ่ะแมตตี้เอามาร้องจนมัน romanticize สิ่งนี้ก็ได้นะคือจะใช้คำนี้ก็ได้แต่มันก็จะดูแย่แต่ก็คือแบบเพลงของ19มันเอา relationship ที่มันแย่อย่าง Be My Mistake ก็คือไอ opinion ของคนร้องอะถ้าเป็นผู้ชายก็คือ red flag แต่ว่าการที่แมตตี้เอามาทำแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ romanticize แล้วคนก็ซื้อซึ่งเพราะว่าจริงๆก็ชอบ19มากเหมือนกันทุกคนแฟนคลับ19อย่าเพิ่งลุมแล้วก็แฟนคลับ Taylor Swift ก็อย่าเพิ่งลุมแล้วก็ทุกคนอย่าเพิ่งลุม
อย่างมุมมองเรา มันมี คนหลายๆคนที่มาอยู่ใน toxic relationship เนาะ เราอาจจะมองในฐานะคนนอกเข้าไป เรารู้สึกว่าแบบ มัน toxic ขนาดเนี้ยมันจะมีความสุขตรงไหนวะ อะไรอย่างโน่นนั่นนี่แต่เรารู้สึกว่าคนที่เขาอยู่ใน position นั้นน่ะเขาอาจจะมี คือเราเคยฟัง Untitled Case เนาะ เราฟัง podcast Untitled Case อันหนึ่งแล้วเราชอบมากก็คือมันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนที่ต้องอยู่ด้วยกันในช่วงท่ามกลางวิกฤตของพายุเฮอริเคนในอเมริกา ซึ่งสองคนเนี้ยเพิ่งคบกันแล้วก็มีแนวคิดว่าแบบอยู่ด้วยกันก็มีความสุขมากๆ แล้วตอนที่กลับมาต้องใช้ชีวิตจริงหลังเฮอริเคนไปแล้วอ่ะมันต้องกลับไปทำงานทุกคนต้องมีเงื่อนไขที่ต้องอื่นแต่ต้องทำมันก็เลยทำให้ความรักอ่ะมันไม่ work แต่ตอนที่มันไม่มีอะไรที่ต้องเป็นเงื่อนไขในชีวิตอ่ะความรักมัน work มาก ซึ่งเราก็รู้สึกว่าความรัก toxic อ่ะก็อาจจะเป็นอย่างนี้กับสำหรับเขาไงช่วงที่เขาไม่ต้องอยู่บนโลกแห่งความจริงอ่ะช่วงที่เขาเสพยาด้วยกันช่วงที่เขามี moment อยู่ด้วยกันอ่ะมันเป็นช่วงที่เขามีความสุขมากๆเลยแต่พอเจอความจริงของโลกใบนี้เข้าไปอะเขาก็อาจจะแบบต้อง toxic ซึ่งกันและกันเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคือด้วยความเราเรื่อง toxic แบบเนี้ยแต่ในอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเพลงนี้ที่มันเจ๋งอ่ะของ For Robber คือเราไม่รู้ว่าผู้หญิง gen ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆคิดแบบนี้ไหมเนาะหรือว่าคนใหม่ๆ gen ใหม่ๆก็คือ มันมีแนวคิดที่แบบผู้ชายอ่ะยอมทำเลวอ่ะเพื่อผู้หญิงอ่ะเพื่อแสดงความรักบางอย่างอ่ะมันดูโคตรโรแมนติกเลยในยุคหนึ่ง
ถ้ามันอย่างกับของครูก็คือยอมไปปล้นไอ้ร้านอันนี้เพื่อมาให้เรา
ใช่ใช่
ไปฆ่าคนนี้เพื่อแบบให้ได้อยู่กับเราอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือในหนังมันโรแมนต์อะมันคือการพูดแบบนี้เลยมันคือการพูดถึงการที่แบบเราทำในสิ่งที่แบบ <laughs> มันห้ามทำอ่ะได้เพราะความรัก
อย่าจะดีกว่า
เออมันคือการข้ามศีลธรรมบางอย่างได้เพราะเรารักเขามากอ่ะจนเราสามารถไม่สนใจศีลธรรมได้ซึ่งผู้หญิงบางคนอาจจะ appreciate สิ่งนี้ ที่ผู้ชายยอมทำให้
เข้าใจทุกอย่าง แต่ว่าก็เอออันนี้มันเป็นหนังไงทุกคน แต่ในความจริงก็อยากจะดีกว่า แต่ว่าคือเอาจริงถ้าเกิดใครที่แบบว่าฟังเพลง19มันจะมีเยอะที่แบบว่ามันเป็น relationship ที่ไม่ว่าจะเป็น opinion ของตัวคนร้องเอง หรือว่าเรื่องราวที่19 represent ออกมา มันก็เป็น relationship ที่แบบโคตรจะ toxic แบบ oh my god มัน toxic ขนาดนี้ได้ยังไง แต่ว่าแบบ มันก็คือมันอยู่ที่ opinion ของการมองแล้วก็การ represent จริงๆ รู้สึกว่ามันเลยเป็นความพิเศษของ ศิลปะแล้วก็ดนตรีเหมือนกันนะครูที่มันแบบมันพร้อมที่จะเปลี่ยนไปถ้า context มันเปลี่ยนมันเลยเป็นสิ่งที่แบบ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าพอมันเป็นศิลปะกับ ดนตรีมันเป็นสิ่งที่มันแทบจะเปลี่ยนได้ตามแบบคนเล่าเลยคนเล่าคนละคนมันออกมาเป็นคนละท่าเลยก็ได้อะไร feel เนี้ย
เออมันถูกตั้งคำถาม question เรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรื่องแนวเพลงคือ19อ่ะโดนมีปัญหาเรื่องแนวเพลงเยอะจนทำให้ไม่มีค่าย และค่ายเพลงอ่ะก็คือเป็นค่ายที่วันนั้นรวมตัวกับเจมี่ที่เราเล่าถึงเจมี่ไปเนี่ยเจมี่เนี่ยคือมันอยากให้วงไปได้มากๆก็เลยจริงๆอ่ะเปิดค่าย Dirty Hit มาเพื่อ19เลย แล้ว19เองก็ทำร่วมทำค่ายด้วยกันกับเจมี่เองคือเรามองในแง่หนึ่งนะว่ายุคก่อนๆอ่ะยุคประมาณช่วง2000อ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบสมมติเราเป็นวงฟังเราก็ต้องเป็นวงฟังฟังเราเป็นวงล็อกเราก็ต้องเป็นวงล็อกแบบอย่างเช่นอ่ะเรามองถึง Bring Me Coldplay Radiohead เรามองถึงหลายๆวงที่เขาทำเพลงออกมาแล้วอะถ้าเขาเปลี่ยนแนวเพลงเขาโดนด่าเขาโดนด่าแบบ <laughs> ไม่มีที่ยืนทางสังคมเนาะ แล้วสิ่งที่19ทำก็คือ19อ่ะมันมีความเพลงมันมีความหลากหลายอะ มาตั้งแต่ช่วงอัลบั้มแรกๆของเขาแล้วอะไรเงี้ยมันมีความไม่ได้เป็นแนวแนวใดแนวหนึ่ง ที่จับตัวเป็นก้อนขนาดนั้นอะ มันก็เลยทำให้ค่ายไม่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเป็น movement สำคัญของดนตรีในยุคนี้เนาะก็กลายเป็นว่าทุกคนเริ่มทำเพลงที่มันหลากหลายขึ้นได้แต่จะบอกทุกวงไหมก็ไม่เชิงอ่ะส่วนใหญ่ก็ยังต้องวิ่งตามแบบมันจะมีแบบบูปินของแต่ละวงไปอะไรเงี้ย คือคนที่ทำแบบหลากหลายเลยอาจจะเป็นแบบในไทยสิงโตนำโชคอะไรเงี้ยเออบรูโนมาอะไรเงี้ยเออ
จริงๆมันเป็น movement ที่ดีมากๆของแบบ19ที่ทำแล้วก็มันก็เหมือนเป็นแบบสิ่งที่มันเปิดทางให้หลังๆเหมือนกันจริงๆก็ดีทั้งแบบเรื่อง19เองแล้วก็จริงๆอะ Rubber เป็น MV ที่ดูสนุกมากอะจริงๆทุกคนลองไปฟังได้แล้วก็หรือว่าใครที่แบบสนใจพวกศิลปะที่ใส่เล่าไปแบบ realism art หรือว่า impressionism หรือว่าเรื่องราวแบบของสงครามสเปนที่ มันน่าจะมี depth กว่านั้นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบยาวนานแล้วก็เป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ ทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังเรียนกันอยู่เรื่องนี้ก็มาแชร์กันได้นะคะแล้วก็อาจจะแบบรอติดตามว่าEP ถัดไปเราจะ ทำเรื่องศิลปะกับอะไรดนตรีกับอะไรอีกขอให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สามารถฟังได้ทั้ง Spotify YouTube แล้วก็ติดตาม Too Much Passion ได้ทั้ง IG TikTok Facebook YouTube โอเคค่ะขอบคุณค่ะ